More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
พูดงานวันนี้เลยค่ะ
ครับผมงานในวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับก็นี่เป็นครั้งแรกที่แบบฟอสกับน้ำตาลได้มาร่วมงานกับทางเลอซาช่านะครับก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับแล้วก็วันนี้มีแฟนๆมาให้การต้อนรับแบบเยอะมากๆก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็อย่างที่บอกจริงๆเราเคยเจอกันตามแบบรายการเนาะยังไม่เคยออกอีเวนต์ด้วยกันวันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณรู้สึกเอ่อขอบคุณทางเลอซาช่ามากๆเลยนะคะ
อืม
ที่ให้พวกเราสองคนมาร่วมงานด้วย
ใช่ครับ
ตาลมี
เพลงด้วย
ใช่ก็จริงๆแล้วอย่างฟอสเนี่ยเขาจะมีคอนเสิร์ตเขาจะมีงานอีเวนต์บ่อยอะไรเงี้ยนะวันนี้ก็จริงๆก็ก็ดีใจที่ได้แบบมาร้องเพลงที่งานเลอซาช่านะคะเพราะว่ามันเหมือนแบบก็ได้ฝึกความตื่นเต้นของเราด้วยเพราะว่าน้ำตาลไม่ค่อยได้ร้องเพลงบ่อยอะไรเงี้ยก็ก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ช่วยกันร้องตามน่ารักมากๆเลย
อืม อืม
อยู่วันนี้แฟนคลับทั้งคู่ก็มากันอบอุ่นเลยทีเดียว
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมแล้วก็เมื่อกี้ยังคุยกับน้ำตาลอยู่ด้านหลังครับว่าเออน้ำตาลแบบตื่นเต้นไหมแบบน้ำตาลเออตื่นเต้นไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกน้ำตาลว่าเออเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่แบบน้ำตาลจะได้ฝึกเพราะว่าเดี๋ยวพอซีรีส์น้ำตาล on ไปก็ผมบอกเลยว่ายาวแหละ ร้อง
สาธุฟอส
ร้องไปเลยแบบว่ายี่สิบเก้าวันแล้วกันหยุดวันหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> ครับผม
นอกจากวันนี้มายังมีกิจกรรมพิเศษอะไรที่ได้ทำร่วมกับแฟนๆบ้าง
อ๋อใช่วันนี้เราได้แบบเล่นเกมร่วมกับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นเกมที่แบบน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ของฟอสนี่เขาแบบเป็นแบบจ้องตาเป็นอะไรที่แบบว้าวมากนะ
เล่นเกมครับใช่ ใช่ครับผมถ้าแบบว่า ถ้าแฟนๆยังแบบเขาเรียกว่าไงยังมีภูมิต้านทานกับผมมากกว่านี้นี่คือผมน้ำตาไหลแล้วล่ะครับ <laughs> ใช่เพราะเมื่อกี้แบบแอบไหลไปแล้วใช่แบบเป็นคนแบบเออแพ้แฟนคลับครับแฟนคลับแต่วันนี้แฟนคลับแพ้ผมนะครับสลับกันบ้างแล้วกันให้ผมชนะบ้างอะไรครับใช่
<laughs> น่ารักน่ารัก เออ
ก็เรียกว่าเวลาไปออกงานไหนแฟนๆก็ยังให้กำลังใจอย่างอบอุ่น
ใช่อะก็ตามมาแบบตามมาเชียร์ตามมาคอยให้กำลังใจก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมว่าแบบแฟนๆแบบบ้านของพวกเราอะครับแบบเออเวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าสมมุติว่าเออผมมีงานหรือน้ำตาลเงี้ยเขาก็แบบเออช่วยช่วยกันมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเอออยากเจอเราแล้วก็แบบเออเป็นกำลังใจให้เราด้วยก็แบบว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับผมว่าแฟนๆน่ารักกันมากๆเลยเพราะว่าเอาจริงงานบ้านเราก็แบบมีค่อนข้างบ่อยเลยครับใช่ก็แบบรู้สึกว่าแฟนๆก็แบบเรากลัวว่าบางครั้งเนี่ยบางคนแบบมาจากต่างจังหวัดหรืออย่างเมื่อกี้บางคนมาจากแคนาดาอย่างเงี้ย
อืมใช่
ผมก็แบบโอ้โฮมาไกลมากเขาบอกเออเขาแบบยินดีเขาแบบอยากมาเจอก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆ
อันสุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานที่แฟนๆจะติดตามได้ว่ามีอะไรบ้างหลังจากนี้
ค่ะตอนนี้นะคะที่กำลัง on air อยู่ก็มีหนังสือรุ่นพลอยนะคะกับทาง จี เอ็ม ที วี ค่ะแล้วก็มีกับทาง True นะคะก็เป็นเรื่อง Lawless Lawyer ค่ะทนายเดือดกำลัง on air อยู่เลยนะคะแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วค่ะเป็น Girl Love เรื่องแรกของน้ำตาลด้วยพลูโตนิทานดวงดาวของรักฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ครับผมฟอสนะครับก็มีเดี๋ยวมีสายรหัสเทวดานะครับแล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีนะครับเดี๋ยวมีเรื่อง Scarlet Heart Thailand นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ถ้าใครคิดถึงพวกเรานะครับเรายังมีรายการนะครับผมที่แบบว่า
ต้อง
กำลัง on กันอยู่เลยตอนนี้อี
ใช่
พี ห้า แล้วซึ่ง <laughs> เป็นคอนเทนต์ของน้ำตาลเหมือนกันนะครับผมใช่
คือจริงๆเราต้องบอกว่าน้ำตาลกับฟอนเนี่ยเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกันอยู่แล้วแต่ว่าพอได้ไปถ่ายรายการถ่ายซีซั่นด้วยกันก็ทำให้เราเหมือนแบบจริงๆก็กระชับมิตรแหละน้ำตาลรู้สึกว่าเออก็สนิทกับฟอสสนิทกับเพื่อนเพื่อนคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตามกันดูค่ะสนุกดี
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ รายการก็สนุกมากๆครับก็เดี๋ยวต่อไปก็ อี พี หกแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมใครที่แบบว่าติดตามผลงานพวกเราอยู่ก็อย่าลืมรายการของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ